สมัครนายกอบจ.เริ่มแล้ว วันแรกคึกคักทั่วประเทศ ขณะที่ ห้า ผู้สมัครเมืองคอน ลงเวลาก่อน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมกัน เรียงหน้าจับเบอร์ ด้านผู้ว่านครขอผู้สมัครเคารพกฎหมาย เชื่อบ้านเมืองสงบสุข การเปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสมาชิกอบจ.และนายกอบจ.กำหนดให้เริ่มขึ้นวันแรกพร้อมกันทั่วประเทศ บรรยากาศของทุกที่เป็นไปอย่างคึกคัก ขณะที่ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นกัน บรรดาผู้สมัครพร้อมกองเชียร์ของแต่ละทีมเดินทางมาถึงและลงเวลาก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมศาลาประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายไกรสรวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์และเป็นประธานในการรับสมัครเพื่อเป็นสักขีพยานร่วมกันกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดและตัวแทนชั้นผู้ใหญ่ภายใต้การอำนวยความสะดวกดูแลความสงบเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยพลตำรวจตรีธรรมนูญประยืนยงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหัวหน้าชุดในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการจับสลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครโดยได้กล่าวถึงนิมิตหมายที่ดีในการเปิดให้มีการลงสมัครรับเลือกตั้งดังนั้นขอให้ผู้สมัครทุกท่านเคารพในมิตรภาพและเคารพพี่น้องประชาชนมีน้ำใจเป็นนักกีฬามุ่งที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้าสังคมและบ้านเมืองก็จะมีความสงบสุขและพี่น้องประชาชนก็จะเกิดความภาคภูมิใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ถัดมาในช่วงเวลาของการจับสลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครเพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่ระบุไว้ว่าหากผู้สมัครไม่สามารถตกลงกันได้ในหมายเลขประจำตัวผู้สมัครเนื่องจากผู้สมัครทั้งห้าคนได้เดินทางมาลงชื่อก่อน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามกฎระเบียบถือว่าผู้สมัครทั้งห้าคนได้มาถึงพร้อมกันจึงต้องใช้วิธีการจับสลากแทนสำหรับผลการจับสลากหมายเลขหนึ่งได้แก่นายอำนวยยุติธรรมหัวหน้าทีมนครประชารัฐหมายเลขสองได้แก่นางกนกพรเดชเดโช หัวหน้าทีมพลังเมืองนครหมายเลขสามได้แก่นายอนันต์ทองอุ่นหัวหน้าทีมทิศทางใหม่หมายเลขสี่ได้แก่นายแพทย์อิสระหัสดินหัวหน้าทีมก้าวหน้าและหมายเลขห้าได้แก่นายนนทิวัฒน์นนทพักษ์ผู้สมัครทีมอิสระส่วนผู้สมัครคนอื่นๆที่ได้ออกมาประกาศตัวว่าจะลงสมัครนายกอบจ.ก็จะเดินทางมาสมัครในวันถัดไปเช่นกัน ทั้งนี้ในส่วนของการดำเนินการจัดงานยังคงกำหนดให้เป็นไปตามมาตรการการเฝ้าระวังการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจัดตั้งโต๊ะให้เป็นจุดคัดกรองพร้อมตรวจวัดอุณหภูมิของผู้สมัครที่เดินทางมาถึงก่อนเข้าไปในพื้นที่ด้านในด้วย ไทยนิวเอเชียรายงาน